สโมสรเนี่ยน่าจะแบนให้เข็ดนะไอ้พวกนี้นะครับผมก็ว่าจริงนะนะครับคนอื่นเขาก็เชียร์อย่างสร้างสรรค์นะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยทำทีมเสียหายเสียภาพลักษณ์หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเสียเงินด้วยนะครับจริงๆเราเสียดายมากเราน่าจะเข้ารอบแปดทีมด้วยซ้ำไปก็เสียดายมากๆเลยนะอันนี้คุณขจรก็พูดถึง เอ ซี แอล ที่ตกรอบไปนะครับ สวัสดีครับผม Chu ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูควันหลงเหตุวุ่นวายในเกมเมืองทองกับบุรีรัมย์กันหน่อยนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ เป็นเหตุการณ์แก้วบินนั่นเองนะครับนะฮะอย่างที่ผมได้ทำคลิปไปบอกว่าน่าจะมีการปรับกันอ่วมแน่นอนนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับปรากฏว่าก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของไทยลีกนะครับก็จัดการปรับอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวนะฮะทางฝั่งเมืองทองเจ้าบ้านเนี่ยนะฮะ โดนไปยอดรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณสัก สองแสนสี่หมื่น บาทครับคุณผู้ชมครับโอ้โห จัดหนักจัดเต็มครับงานนี้ ดูท่าแล้วนะครับที่ให้เขาเช่าสนามจัดคอนเสิร์ตนี่น่าจะมาจ่ายตรงนี้หมดแน่นอนนะครับก็โดนหลายกระทงเลยครับไปดูกันหน่อยว่าโดนคดีอะไรกันบ้างนะครับที่โดนปรับเนี่ยนะครับ คดีแรกก็คือขว้างปาแก้วน้ำนะครับนาทีที่แปดสิบสี่นะฮะก็มีความผิดไปตามระเบียบนะครับด้วยการลงโทษไปปรับเงินเป็นจำนวนทั้งหมด หกหมื่น บาทอันนี้เคสแรกนะแล้วก็ลงโทษกองเชียร์บุรีรัมย์ด้วยนะครับก็โดนด้วยนะเนื่องจากขว้างปาแก้วน้ำตอบโต้ไปนะครับก็โดนปรับไป สี่หมื่น บาทนะครับทางฝั่งบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ลงโทษกองเชียร์เมืองทองด้วยนะครับขว้างปาแก้วน้ำหลังจบเกมนะครับช็อตนี้เนี่ยเป็นช่วงที่นักเตะบุรีรัมย์เดินมาร้องเพลงกับกองเชียร์นะครับแล้วก็ผมเองก็เห็นจะๆเลยครับช็อตนี้นะครับผมยืนยันได้ว่าทำจริงนะครับเพราะว่าแก้วเนี่ยมันบินมาเกือบโดนลุงเนวินเลยนะนะครับมีนักเตะเอเทลิชนะครับเนี่ยก็วิ่งมาที่จะปัดแก้วทิ้งไปนะครับก็เกือบโดนเลยนะครับช็อตนี้นะครับแล้วก็โดนไป ห้าหมื่น บาทครับสำหรับเคสนี้ แล้วก็ลงโทษทีมเมืองทองนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่รปภไม่ครบตามระเบียบการแข่งขันนะปรับไป สองหมื่น บาทก็ถ้าใครเห็นนะครับว่าไอ้จุดตรงเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยโอ้โหรปภน้อยมากนะครับดูท่าแล้วถ้ามีการปะทะกันเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่เลยนะครับนะฮะเพราะว่าน้อยจริงๆนะครับผมว่าไม่เกินยี่สิบคนนะตรงนั้นนะฮะก็โดนไป สองหมื่น นะช็อตนี้นะครับแล้วก็ลงโทษโค้ชจิโน่เลตเตียรี่ด้วยนะครับแสดงกิริยาไม่เหมาะสมต่อหน้าสาธารณชนนะครับก็ถูกพักการทำหน้าที่โดนแบนไปสองเกมนะครับแล้วก็ปรับเงินไป หนึ่งหมื่น บาทนะสำหรับโค้ชจีโน่นะครับ นะฮะแล้วก็ช็อตเด็ดสำคัญเลยนะครับเป็นคดีสุดท้ายนะฮะลงโทษโค้ชจีโน่นะครับในฐานที่วิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อนะทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงของภาพลักษณ์ทางสมาคมนะครับซึ่งเป็นการกระทำครั้งแรก โดนปรับไปหน่อๆครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสน บาทครับโอ้โหจัดเต็มนะซึ่งช่วงเขาแถลงข่าวเนี่ยผมไม่ได้เข้าห้องแถลงข่าวเพราะว่าผมมัวแต่ไป ไล่สัมภาษณ์นักบอลอยู่นะครับปรากฏว่าก็ได้สอบถามบรรดาพี่ๆนักข่าวนะครับอย่างพี่เจดน้าแมวอะไรพวกนี้นะครับที่ได้เข้าห้องสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์โค้ชจีโน่เนี่ยเขาก็ช่วยกันปรามแล้วนะนะครับว่าอย่าให้จีโน่เนี่ยพูดแรงไปนะครับประมาณว่าให้ถอนคำพูดด้วยแต่แกก็ไม่ฟังนะครับถ้าใครได้เห็นคลิปของเมนสแตนก็จะได้เห็นว่าเขาเองมีพูดภาษาประมาณว่าภาษาอิตาลีด้วยนะครับคือจะอธิบายแบบ คือนักข่าวเนี่ยเข้าใจแล้วนะครับแต่ประมาณว่านักข่าวพยายามจะบอกให้ว่าควรจะหาคำพูดที่ดีกว่านี้ไหมนะครับเขาก็ไม่เข้าใจประมาณว่าเอ้าคุณประมาณว่าคุณไม่เข้าใจผมเหรอนะครับผมผมพูดภาษาผมเองก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับพยายามจะอธิบายนะครับแต่ปรากฏว่ามันแรงไปเรื่องนี้ก็โดนปรับไป หนึ่งแสน บาทนะครับนะฮะก็ตามนั้นนะครับในเมื่ออยากจะพูดรุนแรงอยากจะพูดตรงๆก็โดนไปนะนะครับซึ่ง ในคอมเมนต์นะครับแฟนๆของเมืองทองก็คอมเมนต์บอกว่าไอ้พวกก่อเรื่องเนี่ยเงียบหายไปซะหมดเลยนะครับหายหัวไปหมดนะครับสโมสรเนี่ยน่าจะแบนให้เข็ดนะไอ้พวกนี้นะครับผมก็ว่าจริงนะนะครับคนอื่นเขาก็เชียร์อย่างสร้างสรรค์นะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยทำทีมเสียหายเสียภาพลักษณ์หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเสียเงินด้วยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ก็บอกว่าเงินสนามที่ได้จากค่าเช่าจัดคอนเสิร์ตนะครับก็มาจ่ายค่าปรับนี่แหละนะฮะเออผมก็มองว่าน่าเห็นใจนะครับนะฮะคนกลุ่มกลุ่มเดียวแท้ๆนะครับนะฮะทำช้ำใจจริงๆในเรื่องตรงนี้นะครับสำหรับแฟนๆเมืองทองก็ผมแนะนำว่าอย่าไปทำนะครับไอ้เรื่องแบบนี้นะครับอาจจะตะโกนบัฟกันได้ผมอันเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่เรื่องขว้างปาสิ่งของเนี่ยผมไม่สนับสนุนเลยนะครับเรื่องตรงนี้มันภาพลักษณ์มันออกไปคนที่ไม่ได้ดูบอลไทยเนี่ยเขาก็มองว่าเอาอีกแล้วบอลไทยตีกันอีกแล้วนะครับนะฮะเขาก็จะเห็นภาพนี้นะครับ ก็ถือว่าหนักครับเคสนี้นะครับโดนไป สองแสนสี่พัน นะสำหรับเมืองทองโอ้โห แม่ก็อย่างว่าแหละครับไม่รู้ว่าเป็นประเพณีไปแล้วหรือเปล่าสำหรับเมืองทองนะครับโดนแบบนี้ประจำเนี่ยไอ้เรื่องแฟนบอลก่อความวุ่นวายแบบนี้นะครับนะฮะก็หวังว่าสโมสรจะมีมาตรการจัดการอะไรที่มันรุนแรงขั้นเด็ดขาดสำหรับแฟนเมืองทองเสียนิสัยแบบนี้นะนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ อ่ะไปต่อกันที่ประเด็นนึงครับไปประเด็นของแบงค็อกกันบ้างนะครับมีบทสัมภาษณ์ของคุณขจรนะเจ้าของทีมนะครับซึ่งก็นานๆนะครับสื่อมวลชนจะได้สัมภาษณ์แกสักทีนะครับก็ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องเป้าหมายของ บี ยู ในปีนี้นั่นแหละฮะ โดยบิ๊กขจรนะครับบอกว่ามั่นใจว่า บี ยู เนี่ยน่าจะมีแชมป์ติดมืออย่างแน่นอนในปีนี้นะเขามั่นใจอย่างนั้นนะครับไปดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับบอสขจรให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ทีมทำได้ดีที่สุดนะสามารถเล่นได้ตามงบประมาณที่เราตั้งเป้าเอาไว้ในตอนนี้นะครับนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนได้สอบถามถึงเรื่องการตกรอบ เอ ซี แอล ทู ด้วยนะบอสขจรก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเราน่าจะได้ชัยชนะในเกมนี้ด้วยซ้ำก็เสียดายมากๆเราบุกไปเล่นที่บ้านของเขายังเสมอเลยส่วนเกมที่ไทยเนี่ยก่อนที่เราจะโดนใบแดงเราก็ยังนำอยู่นะ เขาก็ต้องถอยลงไปตั้งรับด้วยซ้ำซึ่งเราก็มีโอกาสสูงแต่ว่าประสบการณ์ที่เราเก็บมาไม่ว่าจะเป็นตัวโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะทุกคนเนี่ย ตนเองมองว่า เอ ซี แอล ตอนนี้เราค่อนข้างคุ้นเคยกับระบบนะกับคู่แข่งเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เราทำอยู่และตอนนี้พวกเราก็พร้อมมากจริงๆเราเสียดายมากเราน่าจะเข้ารอบแปดทีมด้วยซ้ำไปก็เสียดายมากๆเลยนะอันนี้คุณขจรก็พูดถึง เอ ซี แอล ที่ตกรอบไปนะครับส่วนเป้าหมายนะครับที่เหลือนะครับ ตนเองมองว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้เรายังมีสามถ้วยที่ลุ้นอยู่ด้วยซ้ำไปถ้วยไทยลีกอันนี้ไม่ง่ายเราตามหลังเจ็ดคะแนนแต่ลูกบอลก็คือลูกกลมๆนะไม่แน่ไม่นอนก็ยังมีโอกาสส่วนที่สองถ้วยก็ยังมีโอกาสนะเพราะว่าเรายังอยู่ในเส้นทางก็ยังทำได้ดีอยู่แต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อถึงเลขสองแล้วการแข่งขันถี่ขึ้นเราก็ต้องมาย้อนดูเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็การปรับเปลี่ยนผู้เล่นให้ดีตนเองก็เชื่อมั่นว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยการปรับเปลี่ยนผู้เล่นในเกมนั้นน่าจะดีนะก็ต้องมาลุ้นกันในเรื่องของการบาดเจ็บถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ตนเองมองว่าถ้วยสองถ้วยก็น่าจะได้นะก็มีลุ้นเลยนะครับนะฮะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเสี่ยขจรซึ่งก็นานๆจะเจอสื่อมวลชนสักทีนะครับแล้วก็ได้คุยกันนะครับสำหรับ บอสขจรที่ต้องบอกเลยว่า บี ยู ก็มีโอกาสลุ้นแชมป์นะในปีนี้นะครับในเรื่องของไทยลีกก็จะมีอยู่นะครับนะฮะแล้วก็บอลถ้วยอีกสองรายการนะครับ ทางบิ๊กขจรก็บอกว่ายังลุ้นอยู่แล้วก็หวังที่จะได้แชมป์ด้วยนะครับนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองก็ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ